แนวนี้เหมือนสตาฟโค้ชไหมครับ
เฮ้ย
นี่
โค้ชเก่ง ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อดาวค่ะ
ชื่อดาวนะครับเชียร์มานานนะครับ หรือว่าเชียร์ตามพี่หมู ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
แก้มค่ะ
แก้มอันนี้อุ้ยแฟนบอลสุโขทัยเลยอ่ะก็พี่เดินมาทำไมมันสีส้มอะไรเนี่ยครับใช่ครับอันนี้มากับใครครับ
มากับน้องค่ะ
มากับน้องอ้าวแล้วน้องอยู่ไหนครับ
น้องไปซื้อน้ำ
อ๋อวัด
ปูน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 
โยหายไปไหนมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ คิดถึงผมว่าแต่ผมไม่ได้ไป
บอกแล้วไป
ทีมเยือนเลยนะ
ไปส่งเรือน่ะคันละ2-3 หมื่นน่ะลืม
โอ้ยไข่ อยู่หน้าหมู่บ้านครับ ผมโยครับกระต่ายแสบครับวันนี้เดี๋ยวจะไปดูบีจีกันครับ แล้วการมาเยือนของสุโขทัยเดี๋ยวไปกันครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่โย
แนะนำตัวหน่อยวันนี้ผมจะไปกับใครเอ่ย
ไปกับพี่โยโยสนุวะนี่
ไม่อันนี้ตอนนี้เป็นกระต่ายแสบอยู่
ใช่โยโยกระต่ายแสบ
นี่ไปกับใครครับ คุณเป็นใครแนะนำตัวหน่อย
ผมเก่ง กุ้งกิ้งครับ
ลุงเก่งไหนบอกจะเป็นตีเก่งนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันไปสนามกันโอเค
ไปพี่เดี๋ยวนี้เราจะพาไปสนามบีจีกัน คือเมื่อวานนี้ไลฟ์สดมีคนโสดมาคอมเมนต์ วันนี้คอนเทนต์เลยต้องเน้นเป็นคนโสด แต่แม่งไม่มีวันเป็นจริงได้เดี๋ยวไปดูกันเพราะเมียเราดุมาก
เมียไม่กลัว
เมียไม่กลัว
กลัวอะไร
เกรงใจมัน
อ๋อเกรงใจมันโอเคเดี๋ยวไปดู
วันนี้เจออะไร
นี่สนามบีจีสเตเดียมนะครับนี่พา เก่งนะครับ โอเคเราเข้าลานจอดรถกัน เสื้ออะไรครับ
บีจีครับ
เรียกเต็มๆครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด
บีจีปทุมยูไนเต็ด
ทีมอะไรนะครับ พูดอีกที
บีจีปทุมยูไนตี
ยูไนตี เป็นอะไรกับตีครับ
เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ เอาแล้วสีส้มมาทำไมครับ
อ๋อเอามาใส่ทับเซลลูไลท์ครับ
เซลลูไลท์เนี่ยเซลลูไลท์
ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์นะนี่มันเซลลูไลท์ล้วน
เซลลูไลท์
แนวนี้เหมือนสตาฟโค้ชไหมครับ
เฮ้ย
นี่
โค้ชเก่ง เป็นอะไรกับโค้ชท็อปครับ
นี่ดูนะเต้น
เป็นอะไรกับโค้ชท็อปครับ ตัวตึงตัวตึงตัวตึง
แน่แน่แน่ไม่เอา
ตัวตึง คุณจะเล่นอะไรครับวันนี้
เดี๋ยว วันนี้เราหมดคำพูดแล้วแต่เราจะเล่นแรปบอใบไม้กันกับพวกสาวๆในงาน
อ่ะแรปเลย
ให้มาทายกันว่าเราแรปเพลงอะไรเด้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 
สวัสดีครับโอ้โหวิวสวยอะตรงนี้สีสวยเลยพี่หมูสวัสดีครับ โทเน่สวัสดีครับโทเน่ อ่า
6-0
ฮะโทนี่ว่าอะไรนะครับ โทนี่บอกเท่าไหร่นะ
ปกติเขาจำผมอะ วันนี้ชนะเท่าไหร่
ใช่เนี่ยผมถึงไม่ถามนะ
6-0ครับ
6-0 6-0 แน่นอนแน่นอนนะ
ครับ
เริ่มนั้นก่อนเขาอีกกี่ลูกครับ
อีกสองลูก
อีก 2ลูก ไม่ทุกทีแกจะบอกว่า3แต่นี้6ละ
เก้า
พี่หมูนี่มือโกนะมือกาวด้วยเนี่ย
โอ้
มือโกเนี่ยเดี๋ยวที่ไปเล่นวันนั้นนะมือโกผมเลย
นี่ วันนั้นไป หลอก เนี่ยวันนั้นหลอกเล่นบอลแต่ก็รู้คว่ำเลยแผล
ใช่ครับชื่ออะไรครับ
มาเหรอ เหยือกแล้วมันก็เทอีกรอบ
ชื่อดาวค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อดาวค่ะ
ชื่อดาวนะครับเชียร์มานานนะครับหรือว่าเชียร์ตามพี่หมู
ไม่ค่ะเชียร์มานานแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยว เชียร์มานานแล้ว
มาเชียร์พี่ตังเลยพิเศษ
พี่ตังเหรอ
ตังสารัต
วิอันนี้ก็พี่เขาก็มีตังนะครับ <laughs> แล้วคนนี้ไม่ชอบอะครับ
ไม่ค่ะ
ทำไมครับไม่ได้นึกว่ามาเชียร์พี่ตังนี่ อ๋ออันนี้ชอบสารัตอะครับ
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงได้ไหมครับ
ดูหลังมันดิดูหลังมันนี่
โอ้โหเชื่อแล้วอ่ะใช่เลยอ่ะสารัตอยู่เย็นหรืออะไรเยอะแยะ โอ้โหลีโอ ฮะฮักจริงๆนะฮักลีโอ หง
โยเห็นไปทำงานไปส่งลงส่งเรือเนี่ยถามจริงไปส่งเรือแล้วไปส่งหม้อแก
เดี๋ยว โอเควะส่งตอนนี้เลยไหม
เรือสแตนเลสหรือหม้อสแตนเลสแก
ขอให้เป็นหม้อสแตนเลส โอเคไม่เจอนานเลยถอดแมสหน่อยเร็ว ให้เห็นถึงความน่ารัก
ไม่ได้วันนี้ไม่สวย
นี่เป็นสตาร์ที่สวยสุดในบีจีนะครับเพราะว่าพี่เห็นอยู่คนเดียวตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่ดีนะ
นี่สวยที่สุดนะเดี๋ยวพอไปเจอคนอื่นก็บอกว่าคนอื่นสวยที่สุดเหมือนกัน
อันนี้เราพูดเอง
ใช่ทุกคนสวยที่สุด
สวยที่สุดเมื่อไหร่ขอสวยไม่หยุดได้ไหม
ได้ไหมจ๊ะ
เอาน้ำหนักขึ้นไม่หยุดได้ไหม
ตอนนี้พี่ก็น้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย
จริงหรอ
ใช่ก็ก่อนหน้านี้ยังเห็นนะยังพร้อมผอมนิดหน่อยนึง
ตอนไหนก็หล่อเราต้องมั่นใจ
โหเราพูดได้ดีอ่ะเอาไปเลย อะไรนะ
ไม่เหมือนเมียผมเลย
ทำไม
น้ำหนักขึ้นมันก็อยู่ข้างล่างมันน้ำหนักขึ้นมันก็ไม่ขึ้นข้างบน
เดี๋ยววันไหนพี่ชวนกินนะ
ได้เลยจัดไป
เราเลี้ยงนะ เนี่ยคิดดักโอ้โอเคป่ะเฮ้ยพี่เลี้ยงเต็มที่เลยเฮ้ยไม่ต้องหาเราพี่เลี้ยงเราได้เต็มที่นะ
โอ้ยงั้นไปเลย
เฮ้ยนั่น
เดี๋ยว
แอม
ไม่ได้กันนะ
บ๊ายบาย ไม่ชวนพี่ไปเลยต่างจังหวัดอะเราอะ
โอ้ยชวนทุกแมตช์แต่ไม่เคยว่างไปกับเด็กอะ
ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
แก้มค่ะ
แก้มอันนี้อุ้ยแฟนบอลสุโขทัยเลยอ่ะก็พี่เดินมาทำไมมันสีส้มอะไรเนี่ยครับใช่ครับอันนี้มาใครครับ
มากับน้องค่ะ
มากับน้องอ้าวแล้วน้องอยู่ไหนครับ
น้องไปซื้อน้ำ
อ๋อวัด
ปูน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 
แล้วว่าวันนี้กะว่าสกอร์เท่าไหร่ครับน้องแป้ง อันนี้แป้งใช่ไหม
แก้ม
แก้มว่าสกอร์เป็นไงครับ
โยหันหลังโยหันหลังหันหลังแฟนก็มา
แฟนมาวะเอาแฟนมาครับอ๋อนึกว่าแฟนมา <laughs> ว่าผลจะเป็นยังไงครับ วันนี้ BG ชนะ 2-0
รอดูค่ะ
BG BG BG
ไม่เราว่ายังไงครับสกอร์หรือว่าเสมอกัน
อาจจะเสมอก็ได้
โอเคขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับงั้นเราก็บีจีก็มายิงนะเฉือนๆเนี่ยนาทีที่ ทดบาดเจ็บนาทีที่91 92โอเคไหมครับ โอเคบีจียินดีต้อนรับครับโอเคนะครับขอบคุณครับครับ
บอกพี่ สวยมากพี่โอ
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
กระต่ายแก้วไง
<laughs> เอานึกว่าหนู
แต่ว่าแก้วร้าว
<laughs> ไหนครับมันล้าวตรงไหนวะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะโหหลายอย่างเหลือเกิน
อ๋อเออ
มันดีนักแลบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วเราก็มากันสองคน
ใช่
แล้วเป็นไงพี่ตีเป็นไง
ฮะพี่ตีเดินถอยหลังเยอะ
โอเคไทยดีแล้วพี่ตี
<laughs> นี่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพาแวะหม้อสแตนเลส
ไป อ๋อหม้อ
<laughs> โอเคว่าหม้อสแตนเลส <laughs> เออ
ไปส่งหม้ออีกแล้ว บอกให้ไปส่งเรือไม่ได้ไปส่งหม้อ
เออโอเคอันนี้แจกฟรีหรือขายครับ
ขายครับ
แก้วค่ะขายเป็นขวด
ขายเป็นขวดมันคือน้ำอะไรอะครับ
เป็นเกลือแร่ค่ะ
เกลือแร่เหรอขวดเท่าไหร่ครับ
ขวด30 บาทค่ะ500 ml แล้วก็ซื้อ4
อืม
ขวดจะแถมแมสด้วยนะคะ
แถมแมสแต่ตอนนี้ชิมฟรี <laughs> อ๋อนี่เกลือแร่เหรออ่ะเก่ง ชิม
หน้ามาล้างหน้าเหลือเกิน
<laughs> อ่ะ ลองชิมหน่อย
ขออนุญาตชิม
ขออนุญาตชิมนะครับ
ดมก่อน
อ่ะเป็นไง ได้อยู่นะ
เฮ้ยดีว่ะคล้ายๆน้ำส้มสายชูเหมือนกัน เฮ้ยพูดเล่นหยอกหยอกหยอก
สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกทีเร็ว เนี่ยน่ารักที่สุดแล้วนะ
อันแนะนำตัวเร็วชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะแอะลืม
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ดังๆดิ
น้อมโอนเสนโอเคครับอันนี้คือความน่ารักความสดใสของ BG ครับโอเคครับ
เฮ้ยพี่นั่งตรงนี้แม่งหลักทรัพย์ดีไปเลยสงสัยที่จะแพงว่ะ พี่ลองดูฝั่งนู้นดิ ซูมไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป หลักทรัพย์ดีจริงๆแต่ว่าเราก็อยู่ใกล้เอมบูเลนซ์เหมือนกันดูนู่น พี่ยอทำไมพี่ส่งคลิปอะไรมาผมดูอะไรไม่ได้เลยอะพี่
เน็ตเรามันไม่แข็งแรง
โอ๊ย เน็ตไม่แข็งแรง
ใช่
เน็ตไม่เร็ว
เออนั่นแหละ
เน็ตไม่แข็งแรง
เข้าใจไว้เลย
ว่าแล้วก็ไป
โอเค
ส่วนใหญ่ผู้ชายตลกอ่ะไม่ค่อยเจ้าชู้หรอก สวัสดีครับ เขาไม่รู้จักเรา
ใช่รู้จักเราไม่เราจะบอกว่า
เขาไม่รู้จักเรา โยส่วนใหญ่ผู้ชายตลกแม่งไม่ค่อยเจ้าชู้หรอก
ทำไมหรือ
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาส <laughs> บายบายจ้า โอเคกินนี้ เมมเต็ม สัมภาษณ์หน่อยเร็วสวัสดีครับ เนี่ยเป็นแรบบิทที่น่ารักที่สุดแล้วอัธยาศัยดีที่สุดเลยครับคนนี้ครับต้องแรบบิทนี้เลยครับคนนี้เลยครับแรบบิทกิน โอเควันนี้ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยเดียว
วันนี้เราก็มามุ่งมั่นคว้าชัยไปด้วยกันเราต้องได้3
เนาะ
แต้มในบ้าน
3 แต้มแน่นอน
แน่นอน
ฟันธง โอเคครับขอบคุณครับ
แต้มเอามา300ก่อนขอยืมก่อน
เอาไปฟัง เอาไปทำอะไร
ฮะ
รับบิดอะรับบิดเลย
ทำไม
รับบิด
ฮะ
รับบิดรับบิดเกอร์
ขายน้ำเราก็ซื้อน้ำมาแล้ว
เราอุดหนุนแล้วนะ
อุดหนุนแล้ว
สวัสดีครับเอ็มสวัสดีสวัสดีครับ อ้าว เฮ้ยลูกใครเนี่ย
เฮ้ยลูกพี่เอ็มนี่หว่าเนี่ย
เฮ้ยทำไมพ่อไม่มาเลยเนี่ยอ้าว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 
พ่อส่งพ่อมาเลิกไม่ทันไง
พ่ออะไรนะ
พ่อเลิกไม่ทัน
ใช่เปล่า
แล้วผมจะพามาแทน
ใช่เปล่า
ไปนั่งด้วยกัน
ใช่เปล่าไม่เคยให้สัมภาษณ์เลยนะไม่เคยเห็นสัมภาษณ์ลุงเลยสวัสดีลุงยัง
นั่งข้างหลัง
สวัสดีครับน้องบีจีครับ สวัสดีครับอันนี้กระต่ายไหมหัวครับ หมายฉัน
ดูชื่อด้วยเนี่ยดูชื่อด้วยดูชื่อด้วย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ต้องจะกลับด้านเนี่ยต้องอย่างนี้เลย กระต่ายอะไรเนี่ยกระต่ายเอาดาวอังคาร โอเคครับบอกจะโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระต่ายจกคออ้วก
ได้อยู่ได้อยู่
จกคออ้วก
เรื่องวันนี้กระเบื้องแตกแน่นอน
แน่นอน
กระเบื้องแตก
คนนี้
แตกแน่นอน
แตกแน่นอน
กระต่ายไม่จัก
แน่นอนนี่ดูประธานเนี่ยนั่งเงียบเลย โอ้นี่ได้ข่าวนี่ไปทุกสนามเลยนะเราอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเรานี่ไปทุกสนามเลยนะเยือนเนี่ยนะไม่ชัวร์เลยนะ
โอ้ พี่หนีไปไหน
ครับหน่อยโอ้นี้3 แต้มเลยอะ
แต้มต้องมีครับ
3 แต้มต้องมีนะโอเคเดี๋ยวรู้กัน
เอาสัก 3-0 พอ
3-0 โอเค 3-0 ก็ 3-0 สุโขทัยแล้วไม่ชนะนี่ก็ไม่รู้ไงแล้ว สวัสดีครับวันนี้เป็นไงพี่
ก็น่าจะเป็นไปตามคาด
ใสใส
ใส
ไม่ต้องบอกสกอร์ชนะแน่
ชนะ
ถ้าเสมอ <laughs> ไม่หรอกนะ
วันนี้คนที่มาวันนี้ต้องยิงทะลุโป่งๆอะ
เอามาเป็นโก <laughs> มาเป็นเกอ
ก็รถล้มเลยนะ
อย่างกับรถล้ม <laughs> อย่างอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะเหมือน ATV อ่ะหรืออะไรวิบากอ่ะเราอ่ะ
นี่หัวเข่ายังรถคว่ำเลยแต่ก็สู้อยู่นะ
สวัสดีครับ อ้าวเจริญพรเฮ้ยวุฒิวันนี้วุฒิมาได้เว้ย
ออกจากโรงพยาบาล
เอาเป็นไรอ่ะ อันนี้จะซื้ออะไรครับเขาสแกนนะสแกนไม่ได้ครับต้องใช้เงินสดอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราใช้ตัวผีเอา
นี่อะไรอะไรก็ผีนะ
งานผี
การผีเคยกินแล้ว
ลองดูก่อน
ไม่เป็นไรเคยกินแล้ว
ทานหมด
นี่เราใช้ตั๋วผีซื้อเนี่ย
ได้
โอเคครับ
ให้เยอะมากจนไม่มีที่จับอ่ะ
ดูเลยโอ้สุดๆเท่าไหร่รู้เปล่า
ดูที่จับเลย ที่จับ
ไม้ละ40อ่ะ โอเค BG นึกว่าโอเคเบตง เนี่ยครับเป็นสโมสรเดียวเลยครับที่ไปแล้วต้องสแกนที่อื่นเขาใช้แต่เงินสด BG นี่ไฮเทคมากเลยพี่นะ
ขอบคุณ
นี่ พี่ BG นี่ไม่เหมือนชาวบ้านเลย <laughs> ชื่ออะไรครับ
พี่หน่องค่ะ
โอเค
พี่หน่องแฟน BG แฟน
ใช่ใครผ่านมาผ่านไป S1 มาแวะทักพี่หน่องได้นะครับอัธยาศัยดีมายืมตังค์ก็ได้ครับโอเคครับตามนั้นเลย <laughs> โอเคครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอมค่ะ
เปิดหน้าหน่อยได้ปะ นี่อันนี้มาเชียร์ใครครับ
มาเชียร์กับพ่อค่ะ
มาเชียร์นานยัง
เชียร์นานแล้ว
โอเคพี่ขออนุญาตถ่ายนะครับโอเคครับวันนี้จะผลจะเป็นไง
ชนะแน่นอน
แน่นอนกี่ศูนย์
3-0
ตามนั้นโอเคครับรู้เรื่องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งอันนี้มากับแฟนนะครับแฟนพี่ชื่ออะไรครับชื่อ
ท็อปค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็แล้วลูกพี่ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับเอ้ยอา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 ยนี่อันนี้มาเชียร์กัน กี่ปีแล้วพี่หรือ
เพิ่งมาปีนี้ครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
ยินดีต้อนรับเลยครับ BG อบอุ่นนะกันเองครับกันเองโอเคกันเองไหม นั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสามแต้มสามแต้มในบ้าน
นี่ครับป๊อปโอเคครับเจ๊โรตีหน่อย โรตีสอง เอ้า น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าครับเราจะไม่เอาแอลกอฮอล์เข้าร่างกายเพราะว่า เราตังค์เราไม่พอ เราซื้อลูกชิ้นหมดแล้วไม่พอซื้อเบียร์
หรือจะแอลกอฮอล์ นี่ครับครอบครัวบีจี ไม่หนักเนาะ หนักไหม
ไม่หนักครับ
โตแล้วโอ้ยังพ่อนี่อีกจุง ไม่ยอมเดินเลย ไม่มา ไม่มา ลุงโอ้มาด้วยแน่นอนอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้มาคนเดียวตลอดเลย บีจี
เก็บเสียงเก็บเสียง
นี่มาดูบีจีครับบีจีต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัยครับค้างคาวไฟ สุโขทัย
สุโขทัยสุโขทัย
สุโขทัยเขาใส่เสื้อสีส้มเลย
สุโขทัย 3-0 โดนแน่
โดนแน่ ได้ งี้ไปก็ได้
เรามาเชียร์บีจี เรามาเชียร์บุรีรัมย์ ไม่ใช่
นี่ภาพบรรยากาศครับในเกมก็เริ่มแข่งแล้วโอเค สุโขทัยวันนี้มาใส่เสื้อสีชมพูครับหวานหวาน อ้าวมาทำไมครับ อ้าวมาด้วยเหรอวันนี้
สุโขทัย
โอ้เกงนี่ลายตุ๊กแกเลยเหี้ยเกงนี่ตุ๊กแก ใครอะน้องชื่ออะไรอะครับ
น้องหญิงน้องหญิง
น้องอะไรนะ
น้องหญิง
แล้วเนี่ยนี่พี่จ้อนแหมเจ้าชู้นะเราอ่ะ
อยู่ข้างล่างมองเห็น
ใช่ โอ้ตายเลย
มันไม่ค่อยคึก
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันไม่ค่อยคึก
นะเราไม่ได้เติมไหม
มันไม่ได้เติมมันไม่ได้เบียร์มันต้องกินเบียร์กินเติมหน่อยมันจะคึก
มาแล้ว หน่อยเดียว โดน ไม่ล้ำเว้ย ล้ำแล้วเหรอล้ำเหรอ
ล้ำตากองนาลา ตากองนาลา ตากล้อง ตากล้อง
ไม่หันได้เลย
แอบถ่ายเขา
มุ้ยครับ
แรก1
นาทีทด1 นาทีครับ วัดเขียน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 สาราว่าครับลูกนี้แหละเดี๋ยวมาแล้วลูก ป๊อปเครียดป๊อปเครียด บุกแล้วครับ กองเชียร์ปลุกแล้วใช่ป่ะพี่เกต ใช่ ต้องยิงแล้วล่ะ หมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดและสโมสรสุโขทัยเอฟซียังคงเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ
จักรพงศ์จันทราชื่อเล่นชื่ออามี่
ครับเล่นตำแหน่ง กองอะไรเอ่ยไปเปิดกองหน้าเลยเหรอโอ้โหไอดอลนี่ใครพี่
โรนัลโด
โรนัลโด แล้วเราล่ะชื่ออะไร
ผมชื่อ จักรพงศ์จันทราชื่อเล่นชื่อเอฟครับไอดอลผมคือเมสซี่ครับ
เมสซี่ ครับ เรา
แล้วผมชื่อเด็กชายอาร์เทมินาสเวครับ
อันนี้อะไรอาร์มี่อันนี้แอร์ฟอร์สเอ้า ทหารบกทหารอากาศ
คู่เลย
ถ้ามีน้องก็ต้องชื่อนาวีแล้วกัน
ไอ้อย่างนี้หนู
ใช่ปะ
ทั้งสองคนเลยเอามาคนละ100ก่อนขอยืมตังค์ก่อน
<laughs> ถ่ายเด็กถ่ายสาวๆทำไมถ่ายไม่ได้หรอเนี่ยถ่ายสาวๆไม่ได้ครับ ทำไมอ่ะ ไม่ได้ไปต่างจังหวัดเลยอ่ะ เอาเป็นไรครับช่วยน้องก่อนแล้วเก่งช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อน ช่วยน้องก่อน
วันบุรีรัมย์มันมากนะพี่นะวันนี้ก็มันแต่ว่ามันยังมันไม่สุดอ่ะวันนี้ยังไม่สุดมันต้องสุดที่บีจี
โอเคคุณครับขอบคุณอีกทีจากน้องจอนครับ บัตรกู้ซื้อเบียร์ได้ไหมครับ <laughs> เด้อ นี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ลีโอเนี่ยแหละไปเป็นโกได้ป่ะ เวลาโกขาดอ่ะ
ก็ขอสนับเข่า
ไอ้จอนโอเคป่ะเหนียวนะ
ได้อยู่
โยหายไปไหนมา
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงผมว่าแต่ผมไม่ได้ไป
บอกแล้วไป
ทีมเยือนเลยนะ
ไปส่งเรือน่ะคันละ 2-3 หมื่นน่ะลืม
ไข่วะ เอาพ่อโถเจ๊คิดถึงวะ
คิดถึงครับ
ผมมาเนี่ยมีคนทักนะเขาบอกว่าโยหาย
ก็ได้ไงเจ๊ยังถามหาอยู่
ที่น้องๆสตาร์ทบอกว่าพี่โยไม่ไปต่างจังหวัดเลย
คุยกับแม่นันอยู่เลยแมตช์โคราชก็ไม่เจอ
ใช่ป่ะ
โยไม่มาเลยได้3 แต้มเลยเห็นป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อะไรนะคะ
แนะนำตัวหน่อยก็ได้ครับ
ชื่อปูค่ะ
อุ้ยบอลมาถึงนี่เลยเหรอโอ้โหยังไงครับได้ลูกบอล รู้สึกแปลกใจมากเลยโหนี่เขาลูกเตะเหรอ BG 1ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งเคยเห็น ภาพอากาศอันนี้ก็เริ่มนะครับครึ่งหลังครับนี่ก็ของเชียร์ BG ครับอันนี้ก็อยู่ฝั่ง S1 โซนครับ
ขาวเหรอ
มองไง
รู้เลย มองพี่
แอบมาที่จริงพี่ยังอยู่ W อ่ะ รอเชียร์ กระต่ายไปจ้านะ กระต่ายดาวอังคาร ใช่ เนี่ยเดิน ครับ ลาโฮลา ลาลาลาเราไปBGPU สวัสดีครับ กลับแล้วนะ โอ้ไม่ยอมกลับเอกเด้อเครียดเหรอครับป๊อป
เช็คเดินเช็ค
บีจีโดนนำอ่ะพี่
ใช่
ฮะ
โดนนำ
สุโขทัยโต้กลับเนาะ
ใช่
ตายตาย เป็นประตูครับ
เป็นประตู
โก สุโขทัยนำบีจีปทุมยูไนเต็ด 1-0
อนุชิต เงินบุคคล
สุโขทัยครับนำ 1-0 แมตช์ที่แล้วผม เฮ้ย เข้าเฉยเลย ไอ้อะไรไอ้ห่าไอ้เหี้ยทีนี้ยิงอะไรเนี่ย เข้าง่ายเกินไปปะ เอาเช็คเหรอ เช็ค VR ละ
เช็คเวลาเรียบร้อย
แฟนบอลส่งเสียงแล้วครับ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 6 นาที
โอ้ ลูกบอลครับคุณมองไม่เห็นเลย